สวัสดีค่ะ วันนี้เบกกี้ขอรายงานตัวเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะขนข่าวร้อนๆนะคะ แล้วก็เรื่องราวฮอตๆมาฝากกันเพียบเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากค่ะ วันหนึ่งมีถึงสามฤดูค่ะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันบ้างนะคะ ถ้าไม่ดูแลตัวเองนะคะ เดี๋ยวจะล้มป่วยเอานะคะ แล้วเดี๋ยวจะอดดูข่าวเช้า เอ้ย ข่าวข่าวในวงการบันเทิงนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน แต่วันนี้นะคะ ไปดูกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ที่แสดงถึงความเข้มแข็งมั่นคง แล้วก็เอ่อฝีมือของพี่ใหญ่อำมาตย์ของเรานะครับผมอ่าใช่
อืม เห็นรูปตัวเองที่โชว์หรือยังคะ
เห็นแล้วครับผมก็น่ารักครับน่ารักดีครับผมก็ขอบคุณพี่อำมาตย์ที่แบบว่าพี่ใหญ่ที่แบบว่าเอ่อได้ได้แบบว่าทำให้รูปทุกรูปออกมา
หมายถึง
ไม่ว่าจะเป็นศิลปินคนไหนนักแสดงคนไหนเอ่อนางแบบคนไหนเนี่ยนายแบบคนไหนก็ออกมาสวยมาหล่อได้ได้แบบดั่งใจอะไรเงี้ยครับผมใช่
อืม อืม
ณเดชน์ได้ร่วมงานกับพี่ใหญ่นี่กี่ครั้งแล้วครับ
กี่ครั้งไม่รู้นะแต่รู้จักพี่ใหญ่มาก็สามปีแล้วครับสามปีได้ครับผมก็ก็เป็นเป็นทั้งพี่คนหนึ่งทั้งครูคนหนึ่งทั้งอ่าช่างภาพคนหนึ่งที่แบบว่าเราก็นับถือมาโดยตลอดอะไรเงี้ยครับ
อืม เรียกว่าไว้ใจว่าภาพที่ออกมานี่คือสวยแน่นอน
ใช่เพราะว่าเราก็
ก็ใช่ก็แบบต้องคอยแบบเฮ้ยคือแบบคอยถามความรู้อะไรกับพี่ใหญ่ตลอดอะไรเงี้ยเวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ย
จะมีผลงานต่อไปกับพี่ใหญ่ไหมคะณเดชน์
เอ่อจริงๆแล้วบางทีไปถ่ายรูปงานอะไรเงี้ยผมก็จะคอยปรึกษาพี่ใหญ่ตลอดอะไรเงี้ยครับผมใช่ว่าแบบโอเคหรือเปล่าอะไร
เราเองก็สนใจเรื่องถ่ายถ่ายรูปอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ก็จริงๆใช่ๆก็ชอบเรื่องภาพอะไรถ่ายภาพเหมือนกัน
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เออ
ใช่
ตอนนี้การถ่ายรูปของเราเป็นไงบ้างแล้วคะ
จะมีผลงานเป็นของ
ก็ปกติเหมือนเดิมครับถูๆไถๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยถ้ามีเวลาว่างถึงจะหยิบกล้องออกมาถ่ายอะไรเงี้ย
อืม
จะมีผลงานเป็นของตัวเองไหมฮะแบบว่าหานางแบบนายแบบมาถ่ายเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
จะเป็นนางแบบคนเดิมปะคะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็ก็น่าจะทำอย่างนั้นครับล่าสุดเพิ่งถ่ายเอ่อพลอยแกมเพชรไปครับผม
อืม
ใช่ก็มีพี่ใหญ่เป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าที่ปรึกษาอะไรเงี้ยครับผม
นาง
อืม
ใช่
แบบประจำต้องเป็นน้องญาญ่าคนเดียวปะคะ
น้องเป็นน้องญาญ่าครับก็รอรอดูแล้วกัน
ตอนนี้ยังเป็นน้องญาญ่าอยู่
ตอนนี้มีกี่รูปแล้วญาญ่า
นั่นนะ เออ <laughs> มีเยอะเหมือนกันครับผมวันนั้นถ่ายไปเยอะเหมือนกันครับผม
เห็นล่าสุดไปอิตาลีไหนๆไปมา
อาใช่ครับใช่ๆ
เป็นทริปอะไรยังไงคะน้อง
เออเป็นงานที่เป็นอ่าไปถ่ายแบบกับหนังสือเพื่อนเดินทางครับผมก็ไปแบบเป็นหนังสือท่องเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อได้ไปโอกาสไปมีไปแฟรงก์เฟิร์ตไปโรมครับผมที่อิตาลีก็โอ้โฮสวยมากๆ
อืม เห็นคุณแม่ไปพร้อม
แม่ก็ชอปปิงกันใหญ่เลยครับผม
เลยเออ อืม
เอ่อเต็มที่ครับ
ครับหมดไปเยอะไหมครับ
เป็นของขวัญวันแม่ไปด้วยในตัวอะไรเงี้ย
หมดไปเยอะไหมครับทริปนี้
อืม
หมดไปเยอะไม่ไม่เยอะครับไม่เยอะค่าอยู่ค่ากินมากกว่าครับเพราะว่าเจออาหารแบบอร่อยๆก็กินอะไรเงี้ยครับสนุก
เรียกว่าให้คุณแม่ช็อปเท่าไหร่ดีทริปนี้
ๆก็ก็เป็นของขวัญวันวันวันแม่แห่งชาติไปอะไรเงี้ยครับผมก็
นอกจากของขวัญวันแม่มีของขวัญญาญ่าไหมคะของฝาก
อา ไม่มีครับ
น้องน้อยใจไหมอย่างนี้
ไม่น้อยใจ
จริงเหรอทำไมถึง
ไปทริปนี้ประทับใจอะไรบ้าง
เอ่อสถานที่ครับสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็อากาศแล้วก็เอ่อความสนุกแล้วก็ความตื่นตาตื่นใจซึ่งเราไม่เคยไปยุโรปมาก่อนอะไรเงี้ยก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปก็สนุกดีใช่
แต่เห็น
ไหมคะทริปนี้
เอ่อ <laughs> ไม่ก็ปกติดีครับปกติดีใช่
อืม เพราะเห็นรูปเรากับญาญ่าน้อยไปหน่อยไงคนก็แบบอยากจะเห็นเยอะกว่านี้อะไรอย่างงี้ที่ไป
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามชมในแฟชั่นเซ็ตเซตนี้ละกันของเพื่อนเดินทางครับผมอ่าเยอรมันกับอิตาลีครับผมใช่
อืม
ไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือเปล่าครับ นอกจากไปทำงานทริปนี้อะครับ
เออจริงไปทำงานนี่ก็ถือว่าไปเที่ยวนะพี่มันมีแบบว่าไปสถานที่ต่างๆคือแบบไปโคลอสเซียมบ้างอะไรเงี้ยก็ถือว่าไปเที่ยวในตัวแล้วถ่ายรูปอะไรกันอย่างเงี้ยครับผมทั้งช่างหน้าช่างผมทั้งช่างภาพก็แย่งกันถ่ายรูปอะไรเงี้ยเออ
ช่วงนี้เดินสายเที่ยวแต่ว่าดูเหมือนจะห่างหายจากการเดินสายทำบุญไปพักหนึ่งเหมือนกันเนาะ
กำลังจะเริ่มแล้วครับอ่าล่าสุดเมื่อวานก็แม่ก็ได้เอานำเงินไปอ่ามอบให้กับโรงเรียนที่อุดรครับผมก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งมาจากหนังสืออ่าณเดชน์ดวงใจด้วยแล้วก็เอ่อเดี๋ยวจะมีอ่าวันที่สิบสิงหานะถ้าจำไม่ผิดนะก็จะไปที่เอ่อวัดที่อำเภอน้ำพองครับจังหวัดขอนแก่นก็จะเป็นทำบุญอีกแล้วใช่
ก็คือยังไม่ทิ้งเรื่องงานทำบุญเนาะ
ก็อันนี้ก็แล้วแต่คุณแม่เลยครับผมก็จะเป็นทางคุณแม่ที่แบบคุณแม่จะจัดกันกันกับแบบว่าญาติๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆแม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบได้มีโอกาสเรียกว่าต่อสายบุญกันอะไรไปทำกันด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่
ของละครเป็นไงบ้างคะ
ละครตอนนี้ก็ดีครับถ่าย Rising Sun อยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะมีอีกเรื่องหนึ่งกำลังจะได้เปิดกล้องอะไรเงี้ยครับผมใช่
นั่นเองคะมันมีอีกกระแสหนึ่งออกมาจากพันทิปอะค่ะ
ครับ
เรื่องใหม่ของญาญ่าได้เล่นคู่เจมส์จิอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วเหมือนแบบแฟนคลับเราก็ไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับผมก็แล้วแล้วแต่
ทราบเรื่องนี้มั้งไหมเอ่ยว่า
ไม่ทราบไม่ทราบ
ญาญ่าจะได้เล่นคู่เจมส์จิอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทราบครับ
จริงๆแล้วเป็นเรื่องนี้มันเราคู่ได้แล้วกัน
ก็จริงๆก็ก็ไม่ไม่น่ามีอะไรนะเพราะว่ามันก็เป็นทางเรื่องที่ผู้ใหญ่ที่ต้องวางตัววางละครอะไรเงี้ยถ้า character ไหนมองอะไรก็ดีใช่ไหมเออถือว่าน้องจะได้มีงานร่วมกันอะไรเงี้ยครับผม
มีกระแสว่าแบบจริงๆแล้วเป็นเราด้วย
ถือเป็นคือ
แต่ว่าเปลี่ยนเป็นเจมส์จิ
เอ่อไม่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 รู้เหมือนกันใช่
เหมือนกระแสเปรียบเทียบคลื่นลูกใหม่ตอนนี้ก็ยังไม่ยังไม่หยุดซัด
ก็เงียบนะฮะไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วตอนนี้
อืมตอนนี้เหมือนมีกระแสข่าวว่าเขาจะดันเจมส์จิแบบไป go inter เยอะกว่าเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีนะครับถ้าถ้าถ้าแบบว่ามีโอกาสได้น้องน้องได้มีโอกาสอะไรก็ดีดีใช่ดีเลยครับ
โดยส่วนตัวเราไม่ได้รู้สึกแบบว่าเขาจะมาแทนที่เราเนาะ
เอ่อไม่ไม่ไม่มีใครแทนที่ใครหรอกครับผมใช่
ณเดชน์กลัวกระแสนี้มันจะแบบทำให้แฟนคลับสามสามคนสามดาราไม่เข้าใจกันอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เอ่ออันนี้ไม่ไม่น่าจะเกี่ยวหรอกครับอืมครับ
อยากชี้แจงเรื่องการวางตัวละครให้แฟนคลับฟังยังไงบ้างคะ
เอ่อต้องถามพี่สมรัก <laughs> วางตัวละครที่ถามพี่สมรักคนเดียวเลยใช่เออครับ
โอเคนะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอสกู๊ปวันแม่ต่อ วันแม่หน่อยนะ
เป็นยังไงบ้างล่ะคะข่าวคราวที่นำมาฝากในวันนี้ เห็นแต่ละคนไหมคะหน้าใสใสไร้สิวค่ะ ถ้าไม่อยากหมองคล้ำแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะโมโคเซ Absolute Whitening Cream ค่ะ ที่ที่สุดของครีมหน้าใสเพื่อผิวขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ยับยั้งต้นเหตุของสีผิวหมองคล้ำและฝ้าฮอร์โมน ตัวนี้นะคะจะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะคะเต่งตึงค่ะ แล้วก็ไม่เพิ่มความมันสำหรับคนหน้ามันค่ะ จะช่วยควบคุมการผลิตน้ำมันบนผิวให้เป็นปกตินะคะ จะไม่ทำให้เกิดสิวค่ะ สนใจนะคะโทรเลยค่ะศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ ค่ะ วันนี้นะคะเป๊กกี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะจะไปหาข่าวบันเทิงดีๆและเคล็ดลับความงามมาฝากค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ